นายยันยงพวงราชปลัดกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยค่ะว่าองค์การคลังสินค้าหรืออคส.ได้อนุมัติกรอบให้นำข้าวเหนียวในสต็อกรัฐบาลจำนวน 100,000 ตันมาผลิตข้าวสารเหนียวบรรจุถุงราคาถูกจำหน่ายให้กับประชาชนผ่านร้านถูกใจของกระทรวงพาณิชย์ค่ะและมีมติให้จัดทำข้าวถุงในขนาดเล็กทั้งข้าวเหนียวและข้าวขาวในขนาด 1-2 กิโลกรัมจากเดิม 5 กิโลกรัมเพื่อที่จะให้เหมาะกับความต้องการของประชาชนอีกทั้งเร็วๆนี้นะคะผู้ประกอบการข้าวถุงในตลาดอาจจำเป็นจะต้องปรับขึ้นราคาข้าวสารบรรจุถุง 5 กิโลกรัมประมาณ 10-15 บาทเนื่องจากต้นทุนวัตถุดิบคือข้าวเปลือกได้ปรับราคาเพิ่มขึ้นโดยผู้ประกอบการประสบปัญหาขาดทุนแล้วถุงละ 2-3 บาท โดยการปรับราคารอบใหม่นี้จะเป็นการทยอยปรับราคาครั้งละ 3-5 บาทค่ะเพื่อไม่ให้กระทบกับประชาชนและยอดขายของผู้ประกอบการมากเกินไปซึ่งราคาที่จะปรับขึ้นนั้นยังไม่ชนราคาเพดานของกรมการค้าภายในที่กำหนดไว้จึงไม่ต้องขออนุญาตค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะคาดว่าสัปดาห์หน้าจะเรียกประชุมหารือร่วมกับผู้ประกอบการสินค้าโดยเฉพาะกลุ่มพ่อค้าคนกลางในสินค้าที่มีปัญหาโครงสร้างราคาเพื่อแก้ไขปัญหาโครงสร้างราคาสินค้าให้มีการกำหนดช่วงราคากำไรที่เหมาะสม